202
Bank overdraft
เออ over อะไร
Over อะไรอะ
สระอา
Overdraft
เออ bank overdraft แปลว่าอะไร
Overdraft คืออะไร Overdraft
Over คืออะไร เกินหรือขาด
เกิน
เกินเนี่ยต้องถามเป้เป้ตอบไม่มั่นใจ overdraft คืออะไร
Overdraft
เออ
Draft คืออะไรวะ
draft draft มันเป็นคล้ายๆกับเช็ค มันเป็นคล้ายๆกับเช็ค draft อะนะ แต่ว่าในบริบทเนี้ยคือแบงก์หมายถึงเงินที่เราฝากไว้ในธนาคารใช่ไหม เวลาเราถอนเงินออกมาแล้วมันเกินวงเงินที่เรามีเราฝากไว้10,000แต่เราเบิกออกมา100,000เราติดลบไปเท่าไหร่ มีเงินอยู่ 10,000เออ
90,000
มีเงินอยู่10,000แต่เบิกออกมาเก้าโอ้ เบิกออกมา100,000ติดลบไป90,000นี่เราเรียกมันว่าเงินเบิกเกิน
บัญชี
บัญชี เงินเบิกเกิน <laughs> ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ มันไม่ over เหรอ ฮะ
เงินเบิกเกินบัญชี
ใช่ มันคือเงินเบิกเกินบัญชี เป็นหนี้สิน เราเบิกออกมาเกินอ่ะ เรามีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายชำระเขาคืน คล้ายๆกันกับเงินกู้